ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเนื่องด้วยขณะนี้มีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มครับ จะทำให้เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายถูกกฎหมายขึ้นมา เขาพยายามที่จะยื่นเรื่องไปยังหน่วยงานภาครัฐต่างๆให้แก้ไขในเรื่องนี้แต่ก็ยังไม่มีคำตอบครับ มาวันนี้ครับทางกลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้ไปยื่นหนังสือถึงสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับและทางสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ครับ สำหรับรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องนี้และเป็นผู้ที่ พิจารณาตัดสินในเรื่องนี้ครับ ครับและที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะครับท่านคือรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านรองครับขณะนี้เนี่ยมีผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าส่วนตัวไปสูบตามที่ต่างๆเขายังมีความเข้าใจว่าเขาไม่ผิดกฎหมายนะครับและผู้ที่ยังขายบุหรี่ไฟฟ้าอยู่เนี่ยก็ยังขายกันอยู่เต็มเลยในเรื่องนี้ท่านรองมีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยประเด็นที่ผู้ที่ถือบุหรี่อยู่บุหรี่ไฟฟ้าอยู่ในมือเนี่ยก็ยังเข้าใจผิดกันเยอะนะฮะว่าครอบครองไฟฟ้าหรือเสพสอบสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถที่จะสูบได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับความจริงแล้วเนี่ยจากการที่เรามีการพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายหลายๆส่วนนะทั้งศุลกากร ทั้ง สรรพสามิตนะฮะรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยการครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดนะครับมีความผิดนะฮะแล้วก็มีคำพิพากษาศาลชัดเจนนะครับนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีความผิดตามกฎหมายคุ้มครองบริโภคแต่มีความผิดตามกฎหมายอื่นๆแล้วก็มีอัตราโทษจำคุกด้วยนะครับก็อยากให้เข้าใจถูกต้องครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ประเด็นปัญหาการที่ยังมีคนเสพเยอะเนี่ยก็ยังเป็นหลัก demand supply ก็จะมีการหาซื้อแล้วก็ยังมีการขายอยู่ครับแต่การขายเนี่ยเป็นความผิดตามกฎหมายคุ้มครองบริโภคชัดเจนครับ
ครับสรุปแล้วมีไว้สูบเองก็มีสิทธิ์ติดคุกได้นะครับทีนี้สำหรับผู้ขายนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็ยืนยันนะฮะว่าการที่มีไว้สูบเองเนี่ยนะฮะถ้าตำรวจหลายแห่งจับดำเนินคดีเนี่ยก็สามารถที่จะมีความผิดทางอาญาแล้วก็หลายรายผมเท่าที่ตำรวจประสานมานะฮะก็มีความผิดนะฮะแล้วก็มีการดำเนินคดีต้องประกันตัวด้วยนะครับเป็นความผิดเลย ก็อย่าไปทำเลยนะครับเมื่อครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าก็ผิดครับ
ในเรื่องของการขายตอนนี้ยังมีออนไลน์อยู่เลย แล้วก็มีการส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะครับทีนี้ทางสคบมีวิธีการควบคุมจับกุมอย่างไรบ้างครับ
สำหรับการขายบุหรี่ไฟฟ้าทางออนไลน์เนี่ยฮะก็เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคสำคัญอุปสรรคใหญ่ที่เราเองก็ทางสคบโดยหน่วยเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับตอนนี้นะฮะเราได้มีการพูดคุยกับเจ้าที่ตำรวจรวมทั้งกระทรวง ดี เอส นะฮะนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการพูดคุยถึงขนาดว่าถ้าเราตรวจสอบว่าเป็นเว็บไซต์เว็บเพจเนี่ยฮะผิดกฎหมายนะครับเราก็จะมีการเสนอนะฮะปิดเว็บเลยเพื่อเป็นการตัดไฟจากต้นลมนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้มานั่งเรามานั่งดำเนินการควบคุมกวดขันตั้งแต่ ตอนที่เปิดขายเนี่ยมันมันเป็นปลายเหตุฮะตอนนี้เนี่ยในเว็บไซต์เยอะมากนะครับก็กลับเรียนว่าเราคงต้องมีการหารือใกล้ชิดวันนี้ก็มีการประชุมนะฮะวันนี้มีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วงสายๆวันนี้ครับ
สำหรับผู้ที่ยังจะขายบุหรี่ไฟฟ้าทางออนไลน์นะครับ ทางท่านรองบอกแล้วนะครับว่าปิดเว็บทันทีครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่กับนายแพทย์วันชาติสุภจตุรัสนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่และอดีตนายกแพทยสมาคมโลกครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณดอนสวัสดีครับผู้ชมครับ
อาจารย์ครับ ขณะนี้เนี่ยมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มเขาพยายามที่จะบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านั่นน่ะ มันสามารถทำให้เลิกบุหรี่ธรรมดาได้และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจริงไหมครับ
เหลวไหลเลอะเทอะ เลื่อนลอย ให้ข้อมูลไม่จริงนะครับกับประชาชน นะครับเพราะว่ามาบอกว่าไม่มีอันตรายเนี่ยมัน ไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าต้องถามว่าบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยตามคำจำกัดความก็คือ Nicotine Delivering Device นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ให้นิโคตินเข้าสู่ร่างกาย ก็ต้องมาดูว่าไอ้นิโคตินเนี่ยมันคืออะไร นิโคตินเนี่ยคุณสมบัติมันมีสองอย่างครับเป็นยาเสพติดกับเป็นยาฆ่าแมลง ไอ้ตรงยาเสพติดนี่ก็มอมเมาประชาชนนะโดยเฉพาะเป้าหมายของเขาตลาดของเขาเนี่ยเยาวชนก็คือมอมเมาเยาวชนนั่นเอง นะครับส่วนเรื่องของยาฆ่าแมลงเนี่ย มันเป็นพิษต่อคนแมลงมันตัวเล็กนะครับ มันอาจจะตายทันทีแต่คนเนี่ยตัวใหญ่กว่าก็ค่อยๆตายตายผ่อนส่ง นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่มีพิษเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะครับทำไมคนถึงติด บุหรี่ทำไมคนถึงติดบุหรี่ไฟฟ้าก็มันติดนิโคตินนิโคตินเป็นยาเสพติดครับนะครับไปเกาะที่สมองนะครับแล้วก็ทำให้เกิด ความต้องการ มากขึ้นเวลามันถูกขับถ่ายนิโคตินเนี่ยเป็นสารที่ร่างกายไม่ได้ต้องการนะครับ มันขับถ่ายตัว ออกทุกวันนะครับทางปัสสาวะที่เราเรียกว่าโคตินีน อะไรที่มีความต้องการของร่างกายเนี่ยเขาไม่ขับถ่ายทิ้งหรอกครับเรากินกล้วยเรากินข้าวเนี่ยไม่มีการขับถ่ายทิ้งนะครับเพราะร่างกายต้องการ แต่ว่านิโคตินเนี่ยร่างกายขับถ่ายทิ้งทุกวันครับคือโคตินีนครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รับนิโคตินเนี่ย นะครับเราสามารถจะอดทนต่อความอยากได้เนี่ยที่เขาบอกว่า ได้รับบุหรี่ได้รับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วทำให้เกิดความคลายเครียดเนี่ยโกหกทั้งเพ นะครับเพราะว่าอะไรครับคนที่มีผลต่อการเครียดแล้วได้นิโคตินเข้าไปคลายเครียดเนี่ยแสดงว่าเขาติดนิโคตินแล้ว แล้วเมื่อเขาติดแล้วเนี่ย เวลานิโคตินจำนวนในร่างกายลดลงก็เกิดความอยากนิโคตินก็เกิดความเครียดจำเป็นต้องได้รับเข้าไปทดแทนชดเชยสิ่งที่ ลดลงในร่างกายแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ติดนิโคตินเนี่ยครับนิโคตินไม่ได้เป็นยาคลายเครียดเลยครับ นะครับคนที่ไม่เคยสูบนิโคตินนะครับไปสูบครั้งแรกเข้าไปเนี่ยบอกให้เลยครับเวียนหัวครับ เพราะนิโคตินเนี่ยมีผลร้ายต่อร่างกาย ตรงที่ว่ามันมีผลเป็นสารแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาของเส้นเลือดและหัวใจที่เขาเรียกว่าระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับทำให้เกิดเส้นเลือดตีบ นะครับอันนี้ชัดเจนครับเพราะว่าเส้นเลือดตีบเนี่ยทำให้เกิดโรคหัวใจทำให้เกิดโรคไต ทำให้เกิดโรคสมองขาดเลือดสมองเสื่อม นะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันมี report มานานเต็มทีแล้วครับตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนเนี่ย นะครับประมาณหกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยมันมี report มาเลยครับว่ามือเท้าเน่า ดำ นะครับเกิดจากเส้นเลือดตีบ ปลายมือปลายเท้าตีบเป็นผลจากนิโคตินครับไม่ใช่เพิ่งรู้กันนะครับรู้กันมานานแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าบุหรี่เนี่ยมันติดกันมาห้าร้อยปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการจะเลิกบุหรี่ทำทันทีทันใดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นโครงการเราจึงต้องให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับลดบุหรี่โดยการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนและให้พี่น้องประชาชนไปวิเคราะห์วิจารณ์เอาเองว่า ยังอยากจะสูบอยู่ไหมถ้ามันเป็นอันตรายก็ไม่ควรจะสูบแล้วครับนะครับทำไมเราต้องไปเอาสารพวกนี้เข้าสู่ร่างกายในเมื่อเรามีอากาศบริสุทธิ์อยู่รอบตัวเราซึ่งได้ของฟรีไม่ต้องซื้อ อากาศบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการนะครับแต่ว่าอากาศที่ปนเปื้อน สารนิโคตินปนเปื้อน พี เอ็ม ทู พอยต์ ไฟว์ เราก็กลัวกันจังเลยแต่เราก็สูบบุหรี่ในบุหรี่เนี่ยนะครับมันมี พี เอ็ม ตั้งแต่ สิบ พี เอ็ม สิบ ไปยังกระทั่ง พี เอ็ม หนึ่ง เลยนะครับทั้งหมดอยู่เนี่ยเต็มเลยแล้วก็เข้มข้นด้วยนะครับเพราะว่าคนสูบบุหรี่คงไม่ได้อ้าปากสูบก็ต้องหุบปากแล้วก็สูบเข้าไปเพราะฉะนั้นได้เต็มๆเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับสิ่งที่ คนบางกลุ่ม ซึ่งกำลังจะทำธุรกิจกับบุหรี่ไฟฟ้า นะครับกำลังจะหากินกับบุหรี่ไฟฟ้าพูดกันง่ายๆอย่างเงี้ยกำลังอยากจะเปิดตลาดบุหรี่ไฟฟ้า นะครับแล้วก็มีนักการเมืองเลวๆบางคนไปทำการสนับสนุนบางคนเนี่ยนะครับผมต้องถามว่ายังมีความเป็นหมออยู่ไหม นะครับเพราะว่าความเป็นหมอเนี่ยคือจริยธรรมที่จะไม่ให้สารพิษกับคนไข้ นะครับถ้าหากว่าเขายังให้สารพิษกับคนไข้แล้วไปยุให้คนไข้ได้สารพิษเนี่ยต้องถามกันเลยครับยังมีความเป็นหมออยู่หรือเปล่า ส่วนรัฐบาลนะครับจะไปบอกว่าโอ้ยเราต้องการเอาบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาขายเพื่อได้ ภาษีเพื่อได้เงินมาบำรุงประเทศไม่มีทางอื่นแล้วเหรอครับรัฐบาลที่มอมเมาพี่น้องประชาชนเนี่ยรัฐบาลล้มเหลวนะครับ ถ้ายังขืนทำอยู่พวกผมจะเดินขบวนครับ
ครับสรุปแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเป็นโทษต่อชีวิตของพวกท่านนะครับและที่สำคัญครับไม่จริงเลยครับที่บุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้เลิกบุหรี่ธรรมดาได้ครับ